ต่อตอนเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา พามาดูวิธีการตัดอ้อยนะครับ ในสวนของยินดีนะครับ
อ้อยสายพันธุ์
ตัวนี้เป็นอ้อยสายพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นะครับ <coughs> ซึ่งในตอนนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ ในการนำมาทำ น้ำอ้อยนะครับคั้นสดนะครับ คุณลักษณะเด่นก็คือนะครับ สีนะครับ สีจะเหลืองทองนะครับ แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ นุ่มนะครับ ไม่หวานโดดนะครับ แล้วก็นะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือข้อตาครับ ข้อตาของต้นอ้อยเนี่ยจะมีความอ่อนนะครับ เวลาเข้าเครื่องบดเนี่ยจะไม่ทำให้ แพ้เครื่องหรือว่าทำให้เครื่องสึกหรอเร็วนะครับ ซึ่งต่างจากอ้อยที่เขานำส่งโรงงานนะครับ ตัวนี้คือ มันจะมีระยะเวลานะครับ มันจะมีระยะเวลาในการตัดก็คือในช่วงที่ ตอนเช้านะครับ ให้แดด แสงแดดออกอ่อนๆนะครับ ค่อยตัดนะครับ เพื่อจะทำให้นะครับ ต้นอ้อยเนี่ยมีการ ปรุงอาหารแล้วก็ ทำให้ความหวานเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็รสชาติก็จะนุ่มนะครับ ถ้าตัดตอนช่วงเย็นนะครับ โดนแดดจัดเนี่ย เวลาเราตัดไปคั้นเนี่ย มันจะหวานโดดนะครับ มันจะหวานไม่อร่อยนะครับ แล้วก็จะไม่ค่อยหอมเนาะ ตอนนี้เราจะมาดูนะครับ การคัดเลือกนะครับ การคัดเลือกลำนะครับ เราก็จะมีการปอกนะครับ เราก็จะมีการปอกเปลือกของ ต้นอ้อยออกนะครับ เพื่อจะดูขนาดนะครับ แล้วก็ดูคุณภาพนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นไซส์ที่เหมาะสมนะครับ ก็คือประมาณสัก เส้นผ่าศูนย์กลางสักประมาณ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ โดยประมาณเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำที่สมบูรณ์นะครับ โอเค ตัวนี้ การตัดนะครับ การตัด เราก็จะตัด บริเวณเง่าอย่างนี้นะครับ บริเวณเง่าเลยนะครับ เพื่อ จะให้เขา ได้แตกตาใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็จะเหลือตาไว้สักประมาณ 1-2 ตานะครับ ข้างล่างนะครับ ตอนนี้เราก็จะได้มานะครับ ปึ๊บนะครับ ตอนนี้เราก็โน้มลงนะครับ ตัวนี้ขึ้นมาถึงตัวนี้มันก็จะเริ่มอ่อนแล้วนะครับ เราก็จะเอาประมาณช่วงนี้นะครับ ก็คือตัดเลยนะ นะครับ เราก็จะได้ลำอ้อยหนึ่งลำนะครับ สูงประมาณ เมตร80นะครับบางลำก็2 เมตรนะครับ แล้วแต่ความอุดมสมบูรณ์เนาะ นะครับ เนี่ยครับ ลำนี้ก็จะได้สักประมาณ เกือบครึ่งลิตรเนาะตัวนี้ประมาณ2 โลกว่า นะครับ เวลาคั้นน้ำออกมาก็จะได้เกือบครึ่งลิตร นะครับ โอเคครับ เดี๋ยว เดินดูข้างในครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ้อยที่เราปลูกนะครับ ให้เป็นแถวนะครับ ให้เป็นแถวเพื่อการจัดการก็จะได้ง่ายมากขึ้นนะครับ การจัดการง่ายครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ เราจะเข้าไปในร่องกลางเลยนะครับ
อายุต้อง8 เดือนขึ้น ความหวาน
อายุที่สามารถเก็บผลผลิตได้นะครับ ที่สามารถเก็บผลผลิตได้อยู่อายุประมาณ8 เดือนนะครับ8 เดือนถึง1 ปีนะครับ เราก็ดูตามความ สมบูรณ์ของลำอ้อยนะครับ ถ้ามีความสมบูรณ์ก็8 เดือนก็สามารถตัดเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ โอเคตัวนี้จะเป็นอ้อยตอที่3นะครับ ก็คือขอบที่3นะครับ ก็คือปลูกครั้งเดียวครับ เก็บ3 ครั้งนะครับ เก็บ3 ครั้ง ก็ คุณภาพลำก็ยังถือว่า สวยงามอยู่นะครับ ดีสมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่าเรามีการเติมนะครับ เติมปุ๋ยอยู่เรื่อยๆนะครับ